ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันอุทุมพรเสนีวงศ์ณอยุธยานะคะ วันนี้สยามรัฐไฮไลท์ประเด็นร้อนเนี่ยเราต้องไม่พลาดสถานการณ์ที่ถือว่าเป็นวาระสำคัญในรอบสัปดาห์นี้นะคะ เนื่องจากพบว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิดเนี่ยในรอบที่ 3 ยังถือว่ายังอยู่ในขั้นที่น่าวิตกนะคะ เนื่องจากว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อในประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่ช่วงเมษายนที่ผ่านมานะคะพบว่ามีผู้ป่วยรายใหม่ในแต่ละวันเนี่ยยอดเนี่ยใกล้แตะวันละ 2,000 คนแล้วนะคะ แล้วก็ขณะนี้เนี่ยเราก็พบว่ามีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น ในขณะเดียวกันนะคะ มีผู้ป่วยสะสมเนี่ยยอดดีดขึ้นไปกว่า 60,000 รายแล้วนะคะ ซึ่งสถานการณ์แบบนี้เนี่ยแน่นอนว่าไม่ได้ส่งผลกระทบในแง่ของ ทรัพย์สินแล้วก็ชีวิตเท่านั้นนะคะ แต่ว่ายังจะส่งผลกระทบไปถึงภาวะเรื่องเศรษฐกิจอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วยค่ะ ในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ พบว่าเมื่อวันที่ 23 เมษายนที่ผ่านมา มีการประชุมนัดสำคัญค่ะ ที่ทำเนียบรัฐบาล โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยก็เป็นประธานในการประชุมหารือแนวทางนะคะ ร่วมการจัดหาวัคซีนร่วมกับภาครัฐและก็เอกชน จากนี้นะคะในที่ประชุมเนี่ยได้ข้อสรุปก็คือว่ามีการร่วมกันจัดตั้ง เรียกว่าทีมประเทศไทย หรือหลายคนเนี่ยก็จะเรียกกันสั้นๆนะคะว่าเป็นทีมไทยแลนด์เพื่อจัดหาการฉีดวัคซีนนะคะ ก็มีการตั้งขึ้นมา 4 ทีมด้วยกันนะคะ เป้าหมายของการตั้งทีมไทยแลนด์เพื่อจัดหาการฉีดวัคซีนนะคะ อยู่ที่ว่า จะต้องมีการเร่งฉีดให้กับประชาชนทั้งสิ้นจำนวน 50 ล้านคน จากจำนวนประชากรทั้งหมดนะคะ ก็คิดเป็น 70% ภายในสิ้นปีนี้เนี่ยต้องเสร็จสิ้น ซึ่งตรงนี้เนี่ยคือการ เรียกว่าการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ ซึ่งถือว่าเป็นทิศทางเป็นแนวทางที่จะสามารถแก้ปัญหาทั้งในแง่ของระบบสาธารณสุข แล้วก็เศรษฐกิจให้กลับมา ฟื้นตัวได้นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องติดตามรอต่อไปว่าในเรื่องของการจัดหาวัคซีน เรื่องของการทำให้ผู้ป่วยผู้ติดเชื้อสามารถเข้าถึงการเข้ารับการรักษานะคะ อย่างทันท่วงทีเนี่ยอันนี้ถือว่ามีความสำคัญอย่างมากค่ะ ค่ะ การบ้านที่ว่ามีความเข้มข้นนะคะ ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดเนี่ยก็ยังต้องยอมรับว่าการเมืองเนี่ยก็เข้ามา ซัดเข้ามาโจมตีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการสบคซ้ำเข้าไปอีกนะคะ เนื่องจากในส่วนของ 6 พรรคร่วมฝ่ายค้านนะคะ ล่าสุดได้มีการออกแถลงการณ์ค่ะ ขับไล่พลเอกประยุทธ์ให้ออกจากตำแหน่ง โดยเมื่อวันที่ 28 เมษายนที่ผ่านมา คุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์เนี่ยอันนี้เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย แล้วก็ในฐานะผู้นำฝ่ายค้านนะคะ ก็ตั้งโต๊ะร่วมกับหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลอีก 5 พรรคค่ะ ได้มีการออกแถลงการร่วมกัน บอกว่าการบริหารงานของรัฐบาลเนี่ยถือว่ามีความล้มเหลวเกือบทุกด้าน สร้างปัญหาแล้วก็ผลกระทบกับประเทศ โดยเฉพาะความผิดพลาด ความล้มเหลว ในการบริหารจัดการการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดเนี่ยซึ่งตรงนี้เนี่ยฝ่ายค้านไม่สามารถที่จะให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยนั่งบริหารราชการแผ่นดินต่อไปได้อีก ไม่เพียงแต่มีการเรียกร้องนะคะให้พลเอกประยุทธ์ลาออกจากตำแหน่งนายกแล้วนะคะ นอกจากนี้เนี่ยฝ่ายค้านก็เรียกว่าจะลงดาบสองซ้ำเข้าไป โดยการที่จะยื่นให้คณะกรรมการป้องกันแล้วก็ปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.นะคะทำการไต่สวนแล้วก็มีความเห็นกรณีที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยมีพฤติการจงใจปฏิบัติหน้าที่ขัดต่อบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญนะคะในมาตรา 53 รวมทั้งเนี่ยก็จะ ดำเนินการในส่วนของประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 ว่ามีการฝ่าฝืนหรือไม่ด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยในส่วนของตัวพลเอกประยุทธ์เองเนี่ยก็ยังไม่ได้มีท่าทีที่จะให้ความสำคัญหรือให้น้ำหนักเรื่องนี้ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าจำกันได้พลเอกประยุทธ์เคยบอกว่าเรื่องการเมืองเนี่ยพักไว้ก่อน แต่ดูเหมือนว่าแกนนำในรัฐบาลเนี่ยก็ออกมาตอบโต้ ไม่เว้นแต่ละวันเนี่ยนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเรื่องของการเมืองจะ กลับมาอยู่ในจุดที่เรียกว่านิ่งสงบมากพอเพื่อเปิดทางให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยได้ขับเคลื่อนในการแก้ไขปัญหาเร่งด่วนโควิดมากน้อยแค่ไหน ก็ต้องติดตามแล้วก็เอาใจช่วยกันต่อไปค่ะ